เดี๋ยวเชิญฮะ เพราะว่าทาง
ที่คุณส่งแจ้งมาว่า
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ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 
โอเคครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ตกลงคุณเป็นเดี๋ยวข้าวสารท่านรองนายกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเขามีมาอีกนะ
มีมาอีกครับ
เขามีมาอีกนะไม่มีแค่นี้นะ อ่า
เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ที่เมืองไทย ก็ กำลังมีโรคระบาด ดิฉันและครอบครัวก็เล็งเห็นถึงความสำคัญก็อยากมีส่วนร่วมกับสังคมและทีนี้ดิฉันก็มี พี่ซึ่งเป็นบริษัททองคำแท้ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะแล้วก็ยินกราบขอบพระคุณสมาคมศิษย์เก่า อำเภอศรีราชานะคะ โดยมีคุณบุญส่งพันเสือค่ะ ที่เป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความนับถือที่ดิฉันนับถือและเคารพค่ะ ได้แจ้งประสานงานทุกจุด ก็เราก็ได้ใช้ความระมัดระวัง แล้วก็ดำเนินการ มีการวางแผนการในการจัดทำอาหารจัดเตรียมระยะห่าง แล้วเราก็ใช้บุคลากรจำนวนไม่มากค่ะ ซึ่งเราเห็นความสำคัญตรงนี้มากค่ะคือทุกอย่างสะอาดและปลอดภัยค่ะแล้วขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ